สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบสุทุกคนวันนี้ก็มาพบกับซอง
แซ่บ เอาเก้า
สายฝนสตอรี่คือเก้ามื้อนี้สายฝนสิมาเฮ็ดส้มหมูทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ
เอาเลยก็แซ่บ ไก่มาจ่อ
เดี๋ยวเราสิมาอัน
ไก่มาจ่อ
ก่อไฟกันเลยเพราะว่าไฟมอด
เด็กมีที่ดาว
นี่ เดี๋ยวจะเอาหนังหมูมาต้มนะทุกคน
เอานิ้ว แซ่บก็ว่าแซ่บเอาแต่
อ่ะแม่ฟื้น
ไอ้เนี่ยมันกัน ต้มกันเนาะ
เพิ่นก็เจอได้โดนนี่กัน
กัน
นี่
ว่า พอบอก
ได้แล้วเรา เราก็บ้าหน่อยเลยเนาะไม่ขอขอนะ
เรื่องหาพอมาอยู่อ่ะเอาฟะเฮ้อ
แต่เขาก็มากได้แบบคนที่มีลูกติดแบบนั้นนะ คันคนงามด่ะ
เป็นปลาละ
แล้วเขาห่มหายไปทูเนาะผู้กำกับกัน หาปะทุ วัดมือไปเอาของกินวัดหนมือกินแต่แท้ก็ไม่กล้าไปเอามากินนางอกว่าไปเลยเจ้าไม่ได้กินกับย่าเขามากินอยู่แล้วมันมายะ
เอาย่านใช้จูโฮตานเขาไปเขาเก่งเจอจะคอยอุดเถอะมันไม่มี
ไม่มีคิด
เดี๋ยวสิไปเอาใบตองก่อนทุกคนมาไว้ห่อส้มหมูเนาะ อีเมตาไว้แหละทุกคน นี่ต้นกล้วยเขาก็โคตรหลายเลยทุกคนนี่ มันใหญ่ก็เป็นหมากินหมามันเนาะทุกคน นี่ได้ต่อแล้วทุกคนสิเอาไปกันเลย
ปันปันกำไรกับปันคือเขาเออปันกันเครื่องหรอกเครื่องมีเครื่องกับมีผู้ซอยอยู่ดีกว่า เพิ่นน่ะพอลงทุนพออันนั้นซื้อแต่เวงนะปัดแลนซื้อฮานแน่ตามเบิ่งนะ อันนี้คือมันมีผู้จ้างกับอีซี่กระแดนไปส่งเพื่อกระแดนไปส่ง
เอา ไปชิเลยแล้วแพรตัวนั้นนะเอาแพร
ได้ได้โคมเฮ็ดใหม่ๆยังได้ขอประเทศแบบไปขาย
เอ๊ะแบบแต่ว่าจี้แน่ว่าว่าอันนี้ลูกเพิ่นในที่ปันเฮ็ดแต่ว่าเพลงตาว่า มันเฮ็ดแต่ว่ามันเดี๋ยวจะว่าย้อมเจ้าสมมุติเจ้า
รถดินนะบ้าง
เฮ้ยอีปุ่นก็จับ
ไม่ให้ดูนะคะ
อีปุ่นก็จับ
เด็กติดโทรศัพท์เด็กไม่ดีเด็กติดเกมหน่อย
อืมลิ้นละหมูเอิ้นกับบ่ขาด
เอาหนังสือผู้มาเห็นเขียน ค่อยไปหน้าเขียนมึงรู้ค่อยไปหน้า
เขียนได้แล้วบ่แม็ก
ค่อยไปโรงเรียนรู้จักบอกคอยนะเขียนอะไรคอย รู้จักกูไม่โทษนะเรารู้ไม่โทษนะ แม็ก แม็กกี้
ที่เป็นเนี่ยเนี่ยอยู่บนถึงคน ก็ อยู่บนลุม
ไปแบบบึ้มมาไปมือพักมันมีเห็นพิเศษแล้วเว้ย
นี่โบเห็นหนังสือเริ่มจะได้
ลิ้นแต่โทรศัพท์แม่งนะ ลิ้นและหมูเอิญก็เงียบเลย
เนี่ย
เนี่ย อ้าว ว่าเน็กไม่หู
แต่
ว่าเน็กไม่หู ก็เกี่ยวขาเนี่ย เรื่องไม่เด็ก แต่ก็ผมเนี่ยกองอยู่เดียว
นี่ทุกคนบัดนี้ก็สิมาซอยหมูกันเลยเนาะ ซอยหนังหมู แม่สีลืมน้ำมันมันออกก่อนนี่ น้ำมันมันใส่บ่ได้เนาะทุกคนเนาะมันสีเป็นเลี่ยนๆเป็นอันนี้ มันใส่เนาะกัน เอาแต่หนังมันนะทุกคน
มาบักฝรั่งมันเบิ้ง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 
เออบักฝรั่งท่านเกิดเนาะแม่
ที่ใส่ชื่อนะ
มันเหงาเมื่อเช้านี่ก็บ่กินข้าว แต่มันเป็นพี่เลย
มันจะมาหมด
ฮะ เอาพี่เลยวะ น้ำมันหมูนี่บ่
เอาน้ำต้มมัน
นี่ทุกคนกำลังสิลงมือเฮ็ดกันเลยนี่ ตามสูตรเนาะนี่ผักข้าวเราก็แช่ไว้เรียบร้อยข้าวเหนียวอ้าวมันมันฟูละลายเลยเนาะป้ามี
อืมใส่เบิดเลย ใส่ใส่ ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง น้ำตาลนิดนึง
โลนึงแล้วบ่ป้ามี
อืม
หมูนะโลนึงแล้วบ่
อืมหอดบอรูนี่
เจ้าได้ป้ามีแบ่งเฮ็ดอันนั้นเนาะ <laughs> เราเฮ็ดกินนะก็หลายเติบเดะ
ใส่กระเทียมลงไป
เราเนี่ยเอาน้ำมันเอาหยังมันออกเนาะ
อืม
ใส่ข้าวไปนำทุกคน อันนี้ก็สิคั้นโนดๆๆจังซั่นนะโดนเติบแล้วเนาะบ่แม่นง่ายดอกบ่แม่นเนาะ
อืม
เฉพาะแล้วเขาจะเฮ็ดอันห่อน้อยๆนะ <laughs> คั้นบีบๆๆอยู่นี่ทุกคนนี่สิห่อเด้อทุกคนบัดนี้
หนึ่งน้ำตาลเนาะ
อืม
จะได้ถ่ายด้วยเนี่ย
ใช่ละอันทางในมันน่ะบ่ใหญ่ปานใดเนาะป้ามี
ง่ายนะสำเร็จ
บ่มีมะเผ็ดเจอซ้ำเนาะ กัดเอาเนาะ หามากัดเอาว่าแล้วก็พอบ่ส่ำนี้นะ
อืม
นี่อันนี้จะเอาไปใบขี้ลายห่อนำ <laughs> เฮ็ดหลายๆชั้นคือเขาเฮ็ดหั้นนะ
ห่อใหญ่เขาก็นี่ตองกับตองที่สั้น
อือฮึ ไม่เป็นไรกินเอง งามไปอย่างมันเนาะ มาของว่ามีนางงามนะ มันมาอยู่ของเราแบบ แตกต่างกันขนาด
ตอกมันสั้น
อืม
ซื้อมาเซฟ
อืม
ซื้อผสม
เออของว่ามีงามอะไร
เบิ่งแหน่
นี่ตอนเอาใส่ทางในฮะ
ป้า หยิบให้เบิ่งแหน่นี่
และอ้าวตกตัวแรกเนาะ
ฮะ
น้องสตื่น
ขั้นตอนแรก
น้องสตื่นน้องสตื่น น้องสตื่นยังให้ อืม
อืม
เฮ็ดห่อน้อยๆอ่ะจะได้กินหลายคนเลย
อืมเนาะ
เนาะ
ห่อใหญ่ห่อน้อยบ่
ใช่
จะไม่เป็นคืออันตอนเขาเฮ็ดพันข้าวปุ้นตอนนั้น
ห่อใหญ่ห่อน้อย
ก็มีเฮ็ดนั่นเลยว่าสามเหลี่ยมเนาะ
บีบหัวเลย
น่ะได้แล้วเนาะ
อืม
อืม งามแล้วเริ่มงามแล้ว
โอ้โหเดิม
แล้วก็จะมี บ่งามปานใด แต่ของก็มีนะงามไหม
งามเนาะ